สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวน ลุงมนจ้า วันจันทร์ที่สามเมษายนนะจ๊ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ฤกษ์งามยามดีจ้าลุงมนมาทำ ต่อท่อน้ำให้ใหม่นะจ๊ะ ต่อท่อน้ำเพื่อที่จะไว้ล้างแก้วล้างภาชนะที่ว่าชงน้ำนะเนาะ วันนี้ลุงมนก็มาจัดก๊อก ให้แบบนี้เลยจ้ะสวยหรูนะจ๊ะแบบเป็นที่เป็นทางสักทีหนึ่งปกติแล้วคือก็จะย้ายไปย้ายมาลากไปลากมาที่นี่มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาก็คือว่า เวลาเราเปิดน้ำนะจ๊ะ น้ำก็ก๊อกนะมันก็จะหยดลงเนาะแล้วก็ ปกติเปิดใส่สายยางก็ต้องก้มไปเอาสายยางมาอีก มันเสียเวลาเนาะจ้ะ วันนี้ลุงมนก็เลยทำการต่อให้เลยจ้านี่คือตัด ตัดท่อนะจ๊ะแล้วก็ใส่ ตรงเกลียวนอกนะจ๊ะแล้วก็เป็นใส่สายน้ำดี สายน้ำดีมาเข้ากับก๊อกซิ่งตัวนี้นะจ๊ะเนาะ ตัวนี้ก็ เปิดใช้งานได้แล้วน้ำก็แรงปกติแล้วนะจ๊ะนี่ก็ล้างภาชนะล้างแก้วสบายเลยจ้ะ เฮ้ย วะใจไปอันนึงที่นี่ ฝั่งนี่ มันยังไม่ค่อยสวยนะจ๊ะวิว เดี๋ยวเราจะหาฉากมากันคอยปรับปรุงไปที่ละเล็กละน้อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องร้านน้ำก็พอได้ขาย ที่ละสี่ห้าแก้วหกแก้วจ้ะ เพราะว่า <laughs> แม่ค้าก็ ทำงานหลายอย่างกว่าจะได้เปิดก็สี่ห้าโมงเช้านะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็เลย มาจัดร้านกาแฟเปิดร้านกาแฟแล้วลุงมนก็เลยมาทำน้ำ ไว้ล่างแก้วล่างอะไรเนาะจ๊ะให้มันเป็นที่เป็นทางสักนิด ถังน้ำแข็งก็ ลุงมนก็ต่อท่อต่อไหลให้น้ำมันไหลมาเนาะจ๊ะ ตัวนี้มันก็จะได้ไม่สกปรกมันจะดูไม่รกรุงรังเนาะเราก็พยายามปรับปรุงไปทีละเล็กละน้อย มีร่มม่วงอยู่ ต้นนั้นนั่นก็กำลังจะใหญ่จ้ะเดี๋ยวพอใหญ่แล้วเราก็ค่อยมาจัดด้านหน้าให้ลูกค้าไว้นั่งเล่นเนาะ เพราะต้นไม้ข้างหลังของเราก็เริ่มสวยเป็นทิวเป็นแถวแล้วจ้ะ บางคนก็มาขอถ่ายรูปนะจ๊ะเนาะ นี่หน้าบ้านเรา นี่นะจ๊ะ เป็นทิวเป็นแถวสวยละต้นไทรเกาหลี งามสดชื่นเลยจ้ะ วันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะจ๊ะเนาะไม่ไม่มีการขายแบบต่อคิวต่ออะไรยาวคือเขานอกจากว่ามันเป็นขายตามบ้านนอก ยอดขายก็สำนี่ก็ดีแล้ว สำหรับไอเดีย การต่อต่อก๊อกน้ำต่อซิ่งนะจ๊ะก็ให้พี่น้องได้ดูไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาปรับปรุงร้านกาแฟของเราเรื่อยๆแล้วก็จะอัปเดตนะจ๊ะเพราะว่าบ้านสวนลุงมนนะ ก็จะมีเคล็ดลับ ต่างๆนานานะจ๊ะหลายอย่างหลายสิ่ง <laughs> ในสูตรฉบับของเจ้าของเนี่ยนะจ๊ะอาจจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ไปปรับใช้กันได้นะจ๊ะถ้าใครแบบชอบวิธีการแบบเองง่ายๆเนาะแล้วก็เอาแบบนี้มาปรับใช้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้จ้ะสวัสดีจ้ะ